รียบร้อยครับ ข้าวต้มมัดครับเดี๋ยวมาดูครับข้างในครับนี่ครับ หนึ่งชิ้นครับ มาดูความอร่อยครับ นี่ครับหลังจากที่ทำเมื่อเช้าครับ เรียบร้อยครับนี่ครับอ่าขอดูข่าวถ่ายรูป อ่ากินให้ดู
ยังจะทายเป็นตอนกินได้กะ
อ่า ใช่ใช่
อืม
อืมอร่อยเหรอ
ล้ำล้ำ
อ่าโอเคครับ ไปทำดูนะครับข้าวต้มมัดครับ วิธีทำข้าวต้มมัดครับ อันนี้เป็นพิธีสูตรทางเหนือครับ มาดูวิธีทำนะครับ นี่ครับเป็นมัดๆแบบนี้ ห่อหนึ่งประมาณ
ห้าห้า
ห้าครับห้าชิ้นนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะครับ ก็อันนี้เป็นข้าวนะครับ
ผสมมะพร้าว
ข้าว ฮะ
ผสมมะพร้าวกล้วย
ผสมมะพร้าวนะครับมะพร้าว แล้วก็กล้วยนะครับ ข้าวนี้เป็นข้าว ข้าวสารนะครับ
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียว แล้วก็เอามา แช่น้ำกัน
แช่น้ำแช่น้ำผสม
แช่น้ำเหมือนกัน
เหมือนประมาณหนึ่งชั่วโมง
แช่ข้าวนี้มาแช่น้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่า แล้วก็ผสมกับ มะพร้าว
มะพร้าวกล้วย
อ่า มะพร้าวแล้วก็กล้วยนะครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ
น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับเพื่อความหวานนะครับ เสร็จจากนี้นะครับเราก็มาดูนะครับวิธีการห่อนะครับนี่ครับตัดใบตองแบบนี้นะครับ
ห่อห่อตองใส่ถุง
นี่ครับแล้วก็ แบบนี้นะครับ ใส่กล้วยไปหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ฮะ แล้วพับ นี่ครับแบบนี้นะครับใครทำไม่เป็นนะครับนี่ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ เหมือนห่อจิ้นส้มเนาะ นี่ อันนี้คือหนึ่งชิ้น
ชิ้นวางถ้าได้ห้าชิ้นแล้วก็ มัด
อ่า นี่ครับ เดี๋ยวมามัดห่อรวมเป็นแบบนี้นะครับหนึ่ง ห้าชิ้นนะครับ นี่ครับตัดแบบนี้ก่อนนะครับ ไม่ตอกนี่ต้องไปตากแดดก่อน ผมตาก
ตากแดด
ตากแดดก่อน
ต้องเอามาตากแดดให้มันให้มันยม
ข้าวนี่มันเหมือนจะฮักๆนะ
อืม ข้าวไหม้นี่นะ
ข้าวใหม่กะ
ข้าวไหม้
เออ
ฮะเหมือนกันนะ
ฮักเหมือนกัน แบบนี้นะครับ
ต้องการแห้งดิ เนี่ยไม่แตก
เสร็จแล้วเอาไปต้มกะ
ต้มใช่แล้วก็ต้ม
นี่ครับ แบบนี้นะครับ
ตองมันตองมันจะกรอบ
อืม นี่ครับตัด ข้าวต้มมัดนะครับ นี่ ครบห้าชิ้นแล้วครับแล้วก็เราจะมารวมเป็นมัดนะครับ
หนึ่ง
เรียงแบบนี้นะครับ
สอง
นี่ครับสามครับ สี่
ห้า
ห้าครับ เสร็จแล้ว ม้วนแบบนี้นะครับ แน่นๆนะครับแน่นๆ
เออใบตองขาด เอานี่ อ่า
อ้าวนี่ครับแบบนี้นะครับม้วนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วใช้ ตอกมัดนะครับ นี่ครับมัดแบบนี้ นี่ครับมี ให้มันสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ครับ
ไปถาไปตอง
เรียบร้อยหนึ่งชิ้นนี่ครับ
โอ้
นี่ครับ รวมๆแบบนี้เสร็จแล้วนะก็
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครบแล้วก็ไปต้มนะครับ
หก
ต้มน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูตอนสุกดีกว่าครับ ไปดูตอนต้มตอนสุกนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับได้ข้าวต้มมัดครับแล้วก็จะมาต้มครับต้มแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รอให้มันสุกนะครับก็จะเป็นข้าวต้มมัดนะครับแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับข้าวต้มมัดครับ เดี๋ยวมาดูครับข้างในครับ
เด้อเด้อเด้อข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด
นี่
มันจะเป็นง่ายฮะ
<laughs> มือหมูงามไหม
มือมันงามฮะมันเป็นง่ายไปล้างมือกันบ่
ตัว มาแกะข้าวต้มให้กับเราแอมมาแกะ จะถ่ายวิดีโอวะ เดือดพุดพุดครับเดือดพุดพุด โอ้โหข้าวต้มมัด เอาครับเรียบร้อยครับ ข้าวต้มมัดครับเดี๋ยวมาดูครับข้างในครับนี่ครับ หนึ่งชิ้นครับ มาดูความอร่อยครับ นี่ครับหลังจากที่ทำเมื่อเช้าครับ เรียบร้อยครับนี่ครับอ่าขอดูข่าวท้ายรูป อ่ากินให้ดู
ยังจะทายเป็นตอนกินได้กะ
ใช่ใช่
โอ้ อืม
อืมอร่อยเหรอ
ล้ำล้ำ
อ่าโอเคครับ ไปทำดูนะครับข้าวต้มมัดครับ